ปกติคนอื่นออกมาปั๊บก็จะแบบไม่พี่ไม่ทำหรอก
ไม่ค่ะทำอีกค่ะ
รักเลยอ่ะ
เอาอะไรมาไม่ทำค่ะ ผู้ชายหล่อผู้ชายเป็นคนสับ หน้าไม่พร้อมแต่ว่าเงินเราพร้อมนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวดีออคาเฟ่นั่งมุมนี้แล้วเหมาะเลยตามมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นสาวคิซุเนะวันนี้ อ๋อดูดไขมันได้แค่40 ซีซีค่ะ
ค่ะตามนั้นเลยค่ะ 40 ซีซีก็ไม่น้อยนะก็น่าจะได้แค่ตรงนี้แหละเดาว่าไม่น่าจะฉีดหน้าผาก
ใช่ ค่ะ
ก็โอเคอยู่ปกติคนอื่นออกมาปั๊บก็จะแบบไม่พี่ไม่ทำหรอก
ไม่ค่ะทำอีกค่ะ
รักเลยอ่ะ
เอาอะไรมาไม่ทำค่ะ ตอนแรกออกมาก็มึนๆอาจจะแบบยาชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้ว เขาให้พักประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลจะนัดมาแกะอันนี้วันจันทร์
ใช่ค่ะถอดสำลีจมูกออก
ค่ะ ตอนทำตารู้สึก หมอบอกให้ลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาตอนทำตายังรู้สึกเล็กๆ แต่หลังจากนั้นอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวเอาผ้าพันผมออกลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวแกะเองได้เลย
ได้ครับ
ทำแผลง่ายมากเดี๋ยวสอน
ถ้าแผลมันมีแผลอะไรบ้างอ่ะ
เราแค่ทาขี้ผึ้งค่ะ เราจะมี
ทาขี้ผึ้ง
อุปกรณ์ให้ทุกอย่าง
โอเค โอเคค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันปิดของโรงพยาบาล
ขอบคุณคุณเอกมาก
เดี๋ยววันจันทร์ก็
ดูแลดีมากเลยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์ก็จะมาถอดสำลีในจมูกออกแล้วพยาบาลก็จะเช็ดล้างแผลให้
ค่ะ แล้วก็จะโล่งแล้ว
ใช่แต่เดี๋ยวเราจะสาธิตการทำแผลในห้องให้
แล้วก็มีไทลินอลให้เผื่อว่าจะปวดหัวเพราะว่า Endotine จะชอบปวดหัวบ่อย
แต่เมื่อกี้ไม่ปวดเลยนะ
ถ้าคนไม่ปวดจะไม่ปวดเลยอันนี้ก็ถือว่าคนโชคดีแล้ว
โอ้ เชื่อไหม ไม่รู้เลยว่ารสอะไร ไม่รู้สึกถึงรสชาติเลย การรับรสเราสูญเสียไปแล้ว
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อ๋อ เบื่อแล้วหน้านี้ก็จะออกไปเดินแล้วหายใจก็ยังไม่ได้เราต้องออกไปเดินค่ะ เพราะว่ามันจะมีตอนที่แบบ เหมือนน้ำมันไปเก็บในจมูกอะ
เออ
แล้วมันหายใจไม่ออกเว้ยหายใจทางจมูกไม่ได้
เหรอ
ตกมาตื่นตกใจว่าแบบอุ้ยเหมือนเป็นโฟเบียแบบกลัวที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
กลัวกลัวแบบว่าเออทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ยังเป็นอยู่นะแม็กนอน นั่งดูการ์ตูนอยู่บอกอย่าดูได้ไหมการ์ตูนเรื่องนี้มันเหมือนหลอนอะ
อืม
แล้วก็เลยแบบไม่รู้เป็นไรกลัวกลัวกลัวกลายเป็นว่าไปหยิบยานอนหลับมากินดีเลย
อืม
ยังไม่ได้หลับนะแต่เหมือนแบบ
แสดงมาจาก
มันเหมือนแบบทำให้เราแบบคลายตัว
อืม
หัวเราแบบสมองเราไม่เครียดหรือว่าสารอะไรหลั่งสักอย่างอะนี่เอมมี่นะคะเป็นตัวเจ้ค่ะเป็นเพื่อนสมัยสาวๆนี่วันแรกนะ พาเสร็จว่าวันนี้ออกมากินเลย เขาบอกว่าถ้าออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายเร็ว ก็ต้องออก
ก็ไปเอาสิ
ไม่พกดีมากที่ตาไม่ปิด ชีวิตต้องสู้ สวยมากเลยเป็นสตาร์บัคที่อยู่ท่ามกลางน้ำแบบนี้โอ้ยดีมากเลยเห็นไหมไม่ต้องมาคบเย็นออกมาเอาหน้าเย็นๆอากาศเย็นๆมาคบหน้าเราจะได้แบบสบายๆ มาอีกแล้วแอลกอฮอล์กินไม่ได้นะคะ ก็เลยสั่งช็อกโกแลตเย็นๆ โอ้ดูให้ดูความชุ่ม ให้ดูความ creamy อร่อยเวอร์วันนี้เริ่มชินกับจมูกที่หายใจที่โดนอุดอยู่แล้ว อุดแบบนี้ได้เลยนะอีก10 วันไม่ต้องเอาออกแต่นี่คือวันที่2แต่ก็เดี๋ยวเขาต้องไปเอาจมูกออกนะคะแต่เริ่มชินกับการหายใจทางปากมากขึ้นก็อย่างที่เห็นน่าจะบวมน้อยลงอยู่นะตาเปิดได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขอให้ทุกอย่างดีหมด จะได้หายไวๆค่ะ ตอนนี้เหมือน มีเขื่อนในจมูกของเรา พูดก็ไม่ชัด แต่ก็หายใจทางปากก็โอเคเริ่มชินแล้ว
หายใจทางปากไว้นะคะ แล้วก็พยายามอย่าเกร็งนะคะ ถ้าเกร็งเราอาจจะเจ็บนะ ดึงแล้วนะคะ
힘 주 면 안 돼
หายใจทางปาก
อย่าเกร็งนะค
요.
นะคะ
ะ โอเค เสร็จแล้วอันนึง
한 번만 더 할게요.
เหลืออีกอันนึงนะคะอีกอันนึงนะ
힘 빼 요.
โอเค
침 한 번 꿀꺽 삼켜보시고요.
เรียบร้อยแล้วค่ะ กลืนน้ำลายหน่อยเนาะ เผื่อมันจะมีพวกน้ำมูกน้ำลายอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ
목 뒤로 넘어가는 거 있나요?
ออกไปเลย
ตอนนี้รู้สึกไหมคะว่ามีแบบ
เดี๋ยวพยาบาลบ่นไม่ชอบไปถ่าย
อะไรจุกอยู่มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ
없 어 요?
โอเคออฟไซด์เดี๋ยวเขาจะเช็คความเรียบร้อยในจมูกให้นะคะ เห็นน้ำตาแอบตกอยู่เม็ดนึง 눈 소독까지는 해주시겠죠?
응, 다 할 거예요.
네. เดี๋ยวเขาทำความสะอาดแผลทั้งหมดให้เลยนะคะวันนี้
ช่วงแรกหลังจากที่ถอดสำลีจมูกออกแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะหายใจ ไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่ามันจะคัดจมูก แล้วเดี๋ยวพอเราดึงสำลีจมูกออกปั๊บ ข้างในโพรงจมูกก็จะบวมทันที
ถอดรองเท้าแล้วเชิญเข้าไปเลยนะคะรบกวนถอดรองเท้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหลับไปเลย
นี่ เดี๋ยวเผื่อมันจะหนาวนะคะ มันจะอาจจะแอบหนาวนิดนึงผ้าห่มนะคะ ถือกระดิ่งไว้นะคะ เผื่อเรารู้สึกว่าเราแบบหูอื้อมากเกินไปอะไรสามารถกดกระดิ่งได้ข้างๆมีอินเตอร์คอมนะคะ ค่ะ ข้างๆมีอินเตอร์คอมที่มีไฟสีแดง
이거 제일 이 거예요.
นี่
다 될게요.
นี่ มีวิธีเคลียร์หูด้วยนะคะ แต่เราจะเคลียร์หูไม่ได้ อยู่ข้างๆเห็นภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ เพราะเราทำจมูกนะคะ
ตอนแรกก็เหมือนมีหูอื้อๆบ้างหลังจากนั้นก็แบบหลับ เขามาปลุกบอกว่าพอแล้วจะใช้เครื่องต่อแล้ว นอนอะไรกันหนา บวมน้อยลงมา ก็ยังหลังจากที่เอา ที่อัดข้างในออก รู้สึกรับรสได้ 100% แล้วเมื่อวานกินอะไรก็ไม่อร่อย ไปแกะจมูกมาแล้วแต่ว่ายังเอาผ้าพันอยู่เพราะเขาบอกว่าอาจจะมีเศษขี้มูกเอยหรือว่าน้ำอะไรเอยที่แบบไหลออกมาทีนี้เราก็เอาแบบแค่ผ้าปิดเอาไว้เพราะว่า เขาบอกว่าจมูกที่ ผ้าที่มันยัดเข้าไปเนี่ย พอเราออกปุ๊บมันก็ไม่ใช่ทำให้เราโล่งนะพอจมูกมันบวมปุ๊บมันก็อาจจะมีการระคายเคืองอย่างนี้อีกแต่ว่ายังไม่รู้สึกแบบที่เขาบอกนะพอรู้สึกพอออกไปโล่งมากออกไปแหละดีแล้ว ก็เหมือนแบบหายใจทางจมูกได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้แกะออกนะตอนอยู่ห้องอ่ะแต่พอออกมาข้างนอกกลัวมีอะไรไหลๆออกมาเดี๋ยววันนี้น้องเขาหลอกพาไปกิน ข้าวไปออกกำลังกาย ทีมงานของคุณเอกนะคะน่ารักมากเลย จิกมากินข้าวก็มาด้วย เรามาแวะดูดวงกันนะคะที่เกาหลียังไงการดูดวงยังไง
근데 그런 것들이 이제 50대 지나가면서 50대 오면서 벗어나니까 누구나 만나려고 하면
วันนี้ Day 3แล้วนะคะ มานัดมาอบตัวเพื่อลดบวมแล้วก็เดี๋ยวไปสระผมกันค่ะผมไม่สระนานมากตอนนี้รู้สึกก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ได้ใดเลยแต่อยากให้มันหายบวมเร็วๆแต่วันนี้ เหมือนจะบวมขึ้นเล็กๆอะ มาสระผมที่ร้านนี้นะคะ Juno Hair เหตุผลที่เลือกคือผู้ชายหล่อผู้ชายเป็นคนสระ แล้วเมื่อวานเขาบอกว่ามีร้านแบบ traditional ธรรมดาที่สระดีหรือว่าสระเอาร้านที่ผู้ชายหล่ออ๋อผู้ชายหล่อค่ะ อยากได้พนักงานผู้ชายที่เขียนว่าจูโน่เมื่อกี้ค่ะเอาคนเมื่อกี้ก็ได้ พี่มาทำผมให้รู้สึก happy ขึ้น 10 โมงเช้าถอด10 โมงเช้ามาซาวน่าก่อนซาวน่าปุ๊บกลางคืนไปบาร์โฮส แล้วก็วันที่10กลับตามนี้นะคะแผนนี้ค่ะ เลิศจัง อร่อย เลย
เรามี challenge ให้คุณศรีนะครับว่าให้เวลา
Challenge ทั้งหน้าแบบนี้เลย
คุณศรี5 นาทีนะครับ
5 นาที
ให้คุณศรีแบบไปเลือกชุดแล้วก็แต่งตัวมาให้เข้ากับบรรยากาศข้างนอกนะครับ
บรรยากาศข้างนอกแบบนี้
นะดูซิว่าคุณศรีแบบจะเลือกเป็นชุดไหน
ได้ไม่ยาก จาก challenge 5 นาทีที่ให้คุณสีเข้าไปซื้อของในเมซงคิซุเนะให้เหมาะกับธีมด้านนอกนะคะ 5 นาทีที่ทีมงานให้มานะคะ ก็ได้เป็นชุดนี้มาค่ะ เริ่มจากหมวก beanie นะคะ สีน้ำตาล เพราะเราเห็นเก้าอี้เนี่ยมีความเป็นสีน้ำตาลอยู่นะคะ แล้วก็เสื้อเนี่ยเลือกคาร์ดิแกนสีเหลืองมา เพราะว่าเห็นแบบต้นไม้มันก็เริ่มเหลืองๆอะไรแบบนี้ค่ะ บวกกับก็ต้องมีผ้าพันคอสักหนึ่งใช่ไหมเพราะอากาศหนาว อันนี้เนี่ยมันเป็น seasonal ทำมาจากขนอัลปาก้านะคะ ราคาประมาณ 8,000 บาทค่ะ นุ่มอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน match กับลุคนี้ได้ดีค่ะ นั่งมุมนี้แล้วเหมาะเลยตามมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นสาวคิซุเนะวันนี้ มาทำหน้าที่เกาหลีทั้งทีนะคะ ก็ต้องเอาเกร็ดความรู้มาฝากค่ะ เนื่องจากว่าได้แวะมาทานคาเฟ่เมซงคิซุเนะที่นี่นะคะ เมซงคิซุเนะเนี่ยเกิดมาจากดีไซเนอร์สองสัญชาตินะคะ ก็คือญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคนฝรั่งเศสค่ะ เมซงภาษาฝรั่งเศสแปลว่าบ้าน คิซุเนะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสุนัขจิ้งจอกก็คือหัวนี้ค่ะเป็นบ้านของสุนัขจิ้งจอกค่ะ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะคะแล้วอยากจะทำแบรนด์ขึ้นมาให้มันปังๆนะคะ เขาเลยตั้งชื่อว่าเมซงคิซุเนะค่ะ เขาใช้กลิ่นอายความเป็น preppy preppy ก็คือนึกถึงหนุ่มนักเรียนนอกอะค่ะ การแต่งตัวแบบนักเรียนนอกนะคะ มีความเป็นแบบโอ s ส o ูลเป็นออกฟอร์ดเป็นเสื้อคาร์ดิแกน เป็นเสื้อโปโล หรือเป็นกางเกงขาสั้นหรือขายาวก็ได้ เรียกได้ว่าแบบเป็นผู้ชายที่ดูรวยแล้วก็ดูดี เขาใช้ตรงนั้นค่ะมาเป็นกลิ่นอายในการทำแบรนด์ขึ้นมานะคะ มันก็สะท้อนถึงแฟชั่น ดนตรี แล้วก็คาเฟ่ด้วยค่ะ ทั้ง 3 อย่างมาพร้อม ๆ กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปเดินช็อปเมซงคิซุเนะที่ไหน มักจะมีคาเฟ่ตามไปที่นั่นด้วยค่ะ เหมือนกับที่นี่เป็นต้นนะคะ ที่ประเทศเกาหลีค่ะ
좋아하나 봐요. 카메라를 좋아하나 봐요. 진짜요.
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ส่วนใหญ่เวลาคนไทยมาเกาหลีนี่จะชอบไปเมียงดงเนาะแล้วก็ชอบไปกำนะ
ใช่ครับ ฮงแดใช่ครับ
ฮงแด ฮันนัม
ใช่ครับคังน้ำแม่น้ำฮันใช่ไหมครับแถวๆนั้น
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นย่านใหม่ เพิ่งมาบูมเหรอ
เป็นย่านที่ มันบูมมาสักพักแล้วครับแต่ว่าเท่าที่เห็นรีวิวคนไทยครับก็ยังไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ เออช็อปน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็ของเก๋ๆเดินแล้วแบบยังไม่เบื่อเลยเนี่ยช้อปปิ้งเต็มไปหมดแล้ว <laughs> วันที่4แล้วนะคะ วันนี้ก็อาการปวดก็ไม่มีแล้วแต่ว่าตอนเช้ารู้สึกเหมือนเริ่มแบบมีอาการปวดหัวนิดนึงอันนี้รีวิวจากความจริงนะคะแต่ว่าพอกินยาไทลินอลไป2เม็ดก็คือหายอันนี้ก็คือหายเลยเหมือนไม่มีอะไรเลยหน้าเริ่มยุบบวมมากขึ้นลองดูเองนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงฮงแดค่ะเส้นฮงแดเลยนะคะก็จะเป็นเส้นที่แบบโห ก็จะมีสิ่งแบบล่อตาล่อใจอย่างเช่นร้านเหล้า ใช่ไหม <laughs> เยอะมากแถวนี้นะคะจริงๆเราใส่กับกางเกงตัวนี้ก็ได้นะ น่ารัก มาค่ะ ไปจ่ายตังค์ก่อนย่านนี้เลยค่ะเป็นแบบย่านช้อปปิ้งเหมาะกับเรามากดูร้านแต่ละร้านคือแบบ แฟชั่นสุดๆ Day 5ค่ะวันนี้ ก็รู้สึก โอเคขึ้นดีขึ้นแต่ว่า ตรงศีรษะนี่ก็รู้สึกเหมือนแบบชาๆความรู้สึกชาแบบมากขึ้น
지금 좀 붓기가 있긴 한데 잘 됐거든요. 잘 됐 고.
คุณหมอบอกว่ามันยังบวมอยู่นะคะแต่ว่าการผ่าตัดนี่เป็นไปได้ด้วยดีเลยค่ะ
여기 건강이나 이런 건 좀 없을 거예요. 그럼 시간 지나서 돌아올 거거든요.
มันอาจจะชาๆบ้างนะคะตรงหน้าผากแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับมาดีขึ้นนะคะประมาณว่าภายใน1 เดือนเนาะคุณหมอบอกว่าคุณหมอทำตาให้แบบธรรมชาติสวยเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามันลดบวมเสร็จแล้วมันก็จะเรียงชั้นสวยนะคะ
음, 음.
หน้าไม่พร้อมแต่ว่าเงินเราพร้อมนะคะก็เลยพามาเที่ยวดีออคาเฟ่คราวที่แล้วมาแล้วไม่ได้จองก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในแต่คราวนี้ จองมาเรียบร้อยนะคะเข้าไปดูค่ะว่าข้างในเมนูจะปังขนาดไหนนี่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะไปค่ะ ใครที่มาเกาหลีในช่วงเดือนธันวาคมก็จะเจอ decoration อะไรแบบนี้ ในห้างเขาก็จะจัดแบบจัดเต็มยิ่งใหญ่มาก นี่คือโชคดีนะที่มาทำศัลยกรรมผ่านไป 5 วัน ก็คือ ใน 5 วันนี้happy มากได้ไปทุกที่แล้วก็แต่งสวยทั่วเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นฮงแด เมียงดง จะเป็น กังนัมหรือว่ามานี่ลอตเต้มาร์ทห้างฮุนไดโอ้โหทุกที่แบบ decoration จัดเต็มหมดเลย รู้สึกว่าแบบโชคดีแล้วรู้สึกว่าแบบ คงทำบุญมาดีนะ ขอให้หน้าออกมาอีกเดือนหนึ่งปังๆ เหมือนกับบุญที่เราได้ทำมาแล้วกัน วันนี้เป็น day 6 แล้วนะคะ เห็นถึงแมวสวยหรือยังคะ หน้าก็เริ่มลดลง เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันเลยค่ะ ก็คือ ถูกใจที่สุดก็คือตรงตานะคะ แบบมันลดบวมเร็วมากนะคะ เริ่มเห็นถึงแววสวยแล้วนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่สีที่อยากกินหรอกค่ะ โดนบังคับตลอด
คุณหมอบอกว่ามีแค่น้ำมูกมีแค่ขี้มูกอะไรที่อุดตันเดี๋ยวคุณหมอทำความสะอาดให้นะคะตัวนี้เป็นยาสเปรย์นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ ยาสเปรย์นะคะ
วันนี้เป็น day 7 นะคะ ครบ 7 วันแล้ว หน้าหลังตัดใหม่นะคะ วันนี้ตัดใหม่ทุกส่วนแล้ว จมูกตาทุกอย่างเอาออกหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สวยใช่ไหม อาการบวมก็ลดลงเยอะมากเลยทีเดียวแบบน่าพอใจที่สุดแนะนำโรงพยาบาลนานะเท่านั้น ต้องเอเซอร์เจอรี่เท่านั้น ตอนนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่หลุยส์วิตตองคาเฟ่ที่กรุงโซลนะคะ อันนี้จะเป็น Pop Up Store เลยสำหรับคริสต์มาสโดยเฉพาะเลยค่ะ ข้างในก็จะมีร้านกาแฟนะ เห็นไหมคะว่าเขาก็ decoration เป็นแบบเป็น gift box ผูกโบ แล้วก็มีคำว่าหลุยส์วิตตองค่ะ เราไปชมบรรยากาศกันนะคะ ไม่ได้จองมานะ บอกเลยว่าไม่ได้เข้า <laughs> แต่ขอให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าแบบน่ารักมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เรามีล่ามกิตติมศักดิ์มานะคะเป็นน้องเฟรมค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โทซันนะครับ ตรงนี้เป็นข้างๆสวนสาธารณะโทซันนะครับเราสามารถขึ้นไปเดินเล่นหรือว่าขึ้นไปดูก็ได้ครับ
ขึ้นไปดูสวนสาธารณะ จากหลุยส์วิตตองใช่ไหมคะ มีสวนสาธารณะ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ เป็นคาเฟ่ของ Swarovski หายากมากๆ น้อยประเทศที่จะทำมากๆค่ะ เนี่ย น่ารักมากเลย ขม ทำไมมัน strong มากเลยอ่ะ หลังจากที่เรามาหลายคาเฟ่นะคะ เมื่อกี้เราไป Swarovski ใช่ไหมก็รู้สึกว่ามันไม่มีขนม เราก็เลยแบบหาในย่านนี้เจออีกร้านนึงก็คือร้านนี้เลยค่ะ Mama Dawson นี่คือดีมากเลยนะ ข้างบนเนี่ยก็คือแบบบรรยากาศแบบสวยสุดๆเลย ตามสีเข้าไปดูเลยค่ะว่าเป็นยังไงแล้วก็ขนมเป็นยังไงบ้างค่ะ ร้านนี้เลยนะคะซูกิยากิค่ะ ถ้าใครมาเกาหลีนะก็อยากจะให้แวะมาร้านนี้นะคะ หลังจากที่แบบคือเรากินร้านนี้เสร็จแล้วก็จะมีร้านคาเฟ่อยู่รอบๆนี้มากมายเลยค่ะ happy มาก อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะดัมเมเชียนค่ะ อันนี้ก็จะตกแต่งออกแบบคริสต์มาสแล้วมีไฟประดับประดาข้างใน น่ารักมาก ก่อนกลับไทยจะซื้อของฝากแจกเด็กๆที่ออฟฟิศนะคะ เรามาดูOlive Young ที่เกาหลีกันว่าในนี้มีแบรนด์อะไรบ้าง เราจะซื้ออะไรบ้างค่ะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ วันนี้ Day 8แล้ว เราได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ วันนี้ดีใจมากเลย ดูสภาพหน้าหลังจาก 8 วันก็ ถือว่ายุบเร็วอยู่นะ ก็อาจจะมีรอยช้ำอยู่บ้างนะ แต่เราคิดว่าแบบหน้ามันก็ยุบลงเร็วดี อาจจะเป็นจากเครื่องที่แบบไปออกซิเจนเครื่องนั้นน่ะ hyperbaric chamber ใช่ไหม กลับไปต้องไปหาคอร์สทำค่ะ ดีใจมากเลยได้กลับบ้านแล้วตม.จะให้ขึ้นเครื่องไหมก่อน <laughs> จะกลับไทยแล้วก็ยังต้องพาแวะมาเที่ยวนะคะ จริงๆการมาทำศัลยกรรมนี้ก็ดีนะ เหมือนได้มาพักผ่อนเลยอะ ทำงานทุกวัน ร้านนี้ค่ะ Premium Aging Beef นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ First Coffee Lab นะคะไปค่ะ เราไปดูกันค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่สวยๆของเกาหลีนะคะร้านนี้เลยค่ะ Upper and Under นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่ามีอะไร ลองมาชิมดูค่ะ ต้องลองดูนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองค่ะ ได้กลับไทยแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 11 นะคะ Day 11 หลังจากทำศัลยกรรมมานะคะ หน้าเขาเริ่มเข้าที่ขึ้นรู้สึก happy ขึ้นค่ะ รู้สึกเดินออกไปข้างนอกแล้วคนบอกว่าหน้าเหมือนโยชิอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่งตัวไปฆ่าเพื่อนเข้าใจไหมคะ อากาศ 8 องศาวันนี้ ต้องจัดเต็มเบอร์นี้เลย เห็นไหมคะ
เหมือนน้ำผลไม้เลย
This one, another glass. Thank you.
อร่อยมาก ทานสิคะ ซอฟต์นะ